สวัสดีครับเพื่อนๆ
พบกับพวกเราเฮ้ยไปเว้ย
วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานจะมีอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ ของทุกปีที่จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้ก็คือถ้ำนาคา จังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงนะครับ ซึ่งถ้ำนาคานั้นจะตั้งอยู่ในบริเวณวัดถ้ำชัยมงคล อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับ
เพื่อนๆสามารถเปิด Google Map มาที่วัดทิติสารารามได้เลยครับ หน้าวัดจะมีบริการจุดจอดรถครับ ก่อนเราจะมาที่ถ้ำนาคา เราต้องจองล่วงหน้าผ่านแอป QueQ นะครับผม เลือกไปที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาครับ และเลือกวันและช่วงเวลาที่จะมาครับ เดินมาที่จุดนี้เพื่อลงทะเบียนที่จะขึ้นถ้ำนาคาก่อนครับผม พอมาถึงเราต้องติดต่อไกด์ที่จุดนี้ครับ เพื่อจะให้ไกด์พาเราขึ้นไปด้านบนครับ พวกเราแนะนำให้มากันแต่เช้าครับ เพราะช่วงเช้าคนจะยังน้อยอยู่ครับ การเดินทางขึ้นถ้ำนาคานะครับ จะใช้เวลา 3-5 ชั่วโมงครับผม ขึ้นประมาณ 2 กิโลกลับลงประมาณ 2 กิโลครับ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 5 กิโลครับผม ซึ่งเส้นทางในการขึ้นก็จะมีเป็นบันไดครับ แล้วก็ตามซอกหินครับ อันนี้เป็นจุด A ครับผม ไกด์ก็จะแนะนำว่าต้องเดินไปอีกเท่าไหร่จะถึงที่ไหนบ้างอะไรครับผมตามป้ายครับ บันไดค่อนข้างสูงและชันพอสมควรครับ อันนี้เป็นจุด B นะครับ แต่ละจุดก็จะมีจุดพักบ้างครับ ถ้าไม่ไหวเราก็บอกไกด์ครับ อุปกรณ์สำคัญที่ผมจะแนะนำในการขึ้นก็คือน้ำเปล่าครับ แล้วก็ถุงมือครับ
ไกด์ได้แจ้งว่าบันไดที่เราขึ้นเนี่ยครับ นักท่องเที่ยวได้ซื้อมาบริจาคครับ
ที่พวกเราแนะนำให้มาช่วงเช้าเพราะว่าขาขึ้นมาคนค่อนข้างน้อยครับ เดินสบายครับผม เราก็จะเดินกันขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ตามตัวอักษรไปเรื่อย A B C D E F อะไรพวกนี้ครับ ถ้าไม่ไหวตรงไหนก็แจ้งไกด์ครับ หยุดพักได้ครับ ถึงป้ายแล้วครับผม ถ้ำนาคาอีก 1,000 เมตร ประมาณ 1 กิโลครับ ก้อนหินของที่นี่เป็นลักษณะคล้ายเกล็ดครับ เหมือนเป็นเกล็ดของพญานาคตามความเชื่อของชาวบ้านครับ ระหว่างทางเดินขึ้น พี่ไกด์ก็แนะนำประวัติของที่นี่ครับผม ว่าเป็นมายังไงบ้าง และดูจากป้ายแล้วก็จะเห็นว่าถ้ำนาคาอีกประมาณ 600 เมตรครับ และอีกหนึ่งข้อดีที่พวกเราแนะนำให้มาในช่วงเช้า เพราะว่าอากาศจะยังไม่ร้อนมากครับผม ระหว่างทางขึ้น บันไดในบางจุดก็ค่อนข้างมีความชันมากครับผม ต้องระมัดระวังในการขึ้นนิดนึงครับ พี่ไกด์บอกว่าถ้ามาช่วงหน้าฝนตามหินพวกนี้จะมีมอสหรือเป็นพวกเฟิร์นขึ้นครับผมจะเขียวสวยมาก แต่ก็ต้องแลกกับทางเดินที่ค่อนข้างเฉอะแฉะครับ เป็นดินโคลนและค่อนข้างลื่นครับ จะอันตรายมากกว่านี้ พวกเราเดินขึ้นกันมาจนถึงจุด J แล้วครับ จากป้ายเขียนว่าถ้ำนาคาแสดงว่าใกล้ถึงแล้วครับ ที่ป้ายทุกจุดก็จะมีเบอร์ติดต่อฉุกเฉินครับ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถติดต่อเบอร์ตามป้ายได้เลยครับ จากป้ายนี้เขียนว่าถ้ำนาคาอีก 300 เมตร แสดงว่าพวกเราใกล้จะถึงกันมากแล้วครับ พวกเราก็ได้มาถึงถ้ำนาคาแล้วครับผมก็คือจุด L พี่ไกด์ก็ได้แจ้งข้อปฏิบัติต่างๆครับผมเวลาอยู่ในถ้ำพวกเราก็กำลังลงไปที่ถ้ำนะครับ หินทั้งสองฝั่งก็จะเป็นเหมือนเกล็ดพญานาคครับ สวยงามมากครับ ตรงนี้พี่ไกด์บอกว่าคือหัวใจนาคาครับ เป็นหินก้อนใหญ่สวยมากครับ จุดนี้เรียกว่าผาใจขาดครับ จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆครับ เราจะมองไปเห็นข้างล่างทั้งหมดเลยครับผม และเจดีย์ที่เราเห็นอยู่นี่คือเจดีย์หลวงปู่เสาร์ครับ พวกเราก็จะเดินทางกันต่อครับ เพื่อไปยังหัวนาคาที่1ครับ อีกประมาณ 100 เมตรก็ถึงครับ อีก 50 เมตรครับ จะถึงหัวนาคาที่1ตรงนี้จะเป็นเหมือนหน้าผาหินครับ ซึ่งสวยงามมากครับ ตรงนี้คือถ้ำหลวงปู่วังครับ และแล้วพวกเราก็เดินทางมาจนถึงแล้วครับ ตรงนี้คือจุดไฮไลท์เลยครับ เรียกว่าหัวนาคาที่1ครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆหัวพญานาคมากๆเลยครับ สวยงามมากครับตรงนี้
จึงมีความเชื่อว่าเป็นตำนานพญานาคที่ถูกสาปเป็นหินครับ
พวกเราเดินทางกันมาถึงช่วงขาลงแล้วครับ เราจะลงกันอีกเส้นทางหนึ่งครับ บันไดขาลงก็ค่อนข้างลื่นครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ ตรงนี้พี่ไกด์แจ้งว่าเป็นเศียรพญานาคอีกหนึ่งเศียรครับ ทางลงเราจะใช้เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งคนละเส้นทางกับเส้นทางขึ้นครับ เราจะเห็นฝั่งโน้นมีนักท่องเที่ยวกำลังขึ้นครับผม ซึ่งช่วงขาลงก็จะไวหน่อยครับ จะเหนื่อยน้อยกว่าช่วงขาขึ้น แต่ต้องระวังพวกบันไดครับ ค่อนข้างลื่นครับ และแล้วพวกเราก็เดินทางจนมาถึงที่ด้านล่างแล้วครับผม พวกเราเฮ้ยไปเว้ยขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเรามาถึงจุดนี้ครับ พวกเราขอฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับผม